พามาดูต้นมะขามยักษ์นะคะ อยากจะบอกว่าลูกดกมากค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ มะขามยักษ์ค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะเนี่ย ลูกดกจน ต้นล้มค่ะเนี่ย พามาดูนะคะเนี่ย ดูดิคะ ดกเต็มเลยค่ะเนี่ย เนี่ยดูดิคะ
แค่โดนทำร้ายฉันยังไม่ตายฉันยังคงอยู่
ดูนะคะเนี่ย โอ้โห
ประกาศให้รู้คนแพ้ขี้แย
ดูคะ ดกจนต้นหักเลยค่ะเนี่ย
คืนนี้ยังทนไหวไม่เอาไม่เศร้าไม่เดาเรื่องเขาว่าคืนนี้เป็นอย่างไร
นี่ค่ะ ดกมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขา
ก็ไม่ได้ใช้ให้ใครมาหายใจแทน
ขยายพันธุ์จากการ
ห่วงทำไมในเมื่อคนมันทิ้งขว้าง
ตอนกิ่งค่ะ ดูดิคะ โอ้โหดูดิคะ
หยุดเลยเรื่องเดิมอย่าคืนมาเล่าใหม่เขาไปดีแล้ว
เต็มต้นเลยค่ะ ดกมาก
ลาแล้วไปลับไม่คืนย้อนกลับร้องออกมา
มาดูนะคะเนี่ย ดกมากเลยค่ะ
เธอ
โอ้โห
ให้น้ำตาเป็นแรงซับรอย
อะไรจะดกขนาดนี้ ค่ะ เต็มต้นเลย
บอกลาความช้ำคืนนี้มาสั่งเสีย หนึ่งนาที
นี่ค่ะต้น โอ้โหฝักใหญ่จริง
ลืมเขาลืมความเศร้าน้ำตาจากใจหมดแก้วนี้เพื่อไว้อะไรได้คนทิ้งความ
นี่ค่ะโอ้โห เต็มต้นเลยค่ะ ดกมาก ดูดิคะ
ไว้
โอ้โห
อะไร
ดกจน
ส่งท้ายบอกลาแฟนเก่า
ต้นล้มอะค่ะ
ปล่อยเธอและเขาเป็นสุขเถิดนะจะแต่ความยินดี
เห็นไหมคะ ค่ะ
แค่นี้เรายังไม่ถึงตาย
ดูดิคะฝักใหญ่มาก ดูนะคะ
ไม่อยากเศร้าก็เพราะเหล้ามันแพงความเหงาเข้ามาคอยทิ่มแทงโสดอีกทีก็ไม่เห็นเป็นไรฉันยังไหวอยู
ดูใกล้ๆนะคะฝักใหญ่มากค่ะเนี่ย มะขามยักษ์เลย นี่ค่ะ
่ เลิกตามได้แล้วไม่ใช่คนนั้นไม่เดาไม่สืบเรื่องเขา
เต็มเลยค่ะ
ก็ไม่ได้ใช้ใครมาหายใจ้
โอ
แทน ห่วงทำไมในเมื่อคนมันทิ้งขว้าง
ดกมากค่ะเนี่ย ดูค่ะ เต็มเลยค่ะ
หยุดเลยเรื่องเดิมอย่าคืนมาเล่าใหม่เขาไปดีแล้ว ลาแล้วไปรับไม่คืนย้อนกลับร้องออกมาเธอ ให้น้ำตาเป็นแรงซับรอย
เต็มรอบต้นเลยค่ะ โอ้โห ต้องมาดูมุมนี้ค่ะสวยมาก
บอกลาความช้ำคืนนี้มาสั่งเสี
ดูดิคะ
ย
สวยจริง
หนึ่งนาทีลืมเขาลืมความเศร้าลืมตายจากใจ
ดูนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ
หมดแก้วนี้เพื่อไว้อะไรได้คนทิ้งขว้า
ฝักใหญ่จริง ดูดิคะ ดกจริง
ง ไว้อะไรส่งท้ายบอกลาแฟนเก่า ปล่อยเธอและ